นี้มารอดูเขา วิทย์บ่อ เขาเรียกว่าสูบสระนะครับ เดี๋ยวรอจะจับปลากัน นี่ กำลังลงไปจับกันนะครับนี่
ตรงรอยเท้าน่ะ
โอ้นี่ปลาดุก
นั่นน่ะตรงเท้า
ข้อ
อุ้ย
มีดจะน่ามีพอหรอ
นี่
เนี่ยสวิงตรงเนี้ย
โอ้โหอยู่ข้างบนเต็มเลย
เหรอ ปลาอย่าง
ปลาเข็งปลาดุก
อ๋อมันดอน
โอ้ โหเต็มเลยอ่ะ
เฮียเฮีย ไม่ใช่เฮียปลา
อย่าเพิ่ง บอกกับปลาหน่อยบอย
นั่นละ ให้มันรุดเดี๋ยวว่าหัน คนละโต พูด
นี่
โอ้หนูดีไม่ได้ใส่เสื้อยืด ไม่ใช่ชุดจับปลา
นี่ ปลาข้อใหญ่ อ่ะใส่กระวิง
เอาใส่สวิงมาสิ
ใหญ่ขนาดตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ขนาดนี้เลย
ปื้มระวังนะ
ตัวใหญ่
ออกมาทางนี้นะลูก อย่ามาตรงนี้นะ
ยางตรงกลางเหรอปะเนี่ย
ไม่ตรงนี้มอง
ตัวใหญ่
ถ้ำมัน
เพิ่ม
นี่ปลาคอ
ตัวใหญ่เท่ามือนะตัวใหญ่
ปลาคออุ้ย
ต้นไม้ ตัวใหญ่เท่า
จะปลาดุกเว้ย
ไม่แน่อันนั้นเขามีหนามบ่
นี่ไงปลาคอ
ไม่รู้เห็นรถไหมล่ะ
แม่จะไปดู ใส่ปลาจะยกเอาปลา
ลงน้ำไป
อย่าเลนในน้ำเด้อ อันตรายไปเลย ปลาดุกหลายๆไปเอากันนะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปหาหมอเดี๋ยวเว้ย
โยนไปแล้วรับได้ไหม
โอ้โหเอาเลยเลยแบบ
ตรงนู้นนะตรงนั้นนะมองนะหนึ่งสองสาม เออแม่นด้วยแม่นด้วย
เอ้าหักตัวนี้ เอาตัวไม้นี่แหมตัวนานไหม
เอาขึ้นไปก่อน
ผู้ใดหาปลาหาปลาเนี่ยมันเต็มแล้วนี่
นี่ปลาคอ
หาปลาเนี่ยทั้งพี่ ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งเด็กหน่อยนี่นะ อ่ะลองเพลงไอ้ฟังแน่ เดินมาเลยของขวัญต้องลุยค่ะมันถึงจะสนุก ไม่เป็นไรมันต้องล้มอยู่แล้วนั่นปลาช่อนนะ เอาไปดุปลาดุกหรือปลาช่อน
อะไรนะ
ช่อน
น้าช่วยหน่อย น้องมีน้องมีเหรอ
ปลาดุกนะคะหนูจับไม่ได้
ร้องอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ได้เลย
เอาขึ้นแล้วหุ่นไป
ถึงก็มีพากันลาง
เดี๋ยวไอ้สาย
น้องน้องพร้อมหรือยังมามา
เดี๋ยวก่อนนะคะ
รู้ที่มันจับหนา
มามาน้อง
จับหนาที่ประดุก
โอ้ยโยนไม่นี่ประมูลได้เหรอ
โยนปลาช่อนได้ของขวัญเลยนะ อุ้ยดุก
อุ้ยยี่ตื่นก็เข้าใจสิ่งที่เขาเว้าเลย เขาบอกว่าไม่นี่ประมูลได้เหรอ แม่
เอาของขวัญ
แปลกหมายถึงว่าเซลน้องว่าน้อง
เอานะ
บ่ว่างไม่เลย ขนาดมันไม่เข้าใจนี่ โอ้ย
โอ้ย
ถ่ายรูปหน่อย
เอาเด้อ
น้องน้องเร็วเร็วเร็วน้อง
จับตรงนี้นะเดี๋ยวก่อน
ไปไหน
หนูปื้มโชว์หน่อยเร็ว ยกขึ้นมาหน่อยเร็ว
ปื้มโชว์หน่อย
โว้
จับแต่ปลาตัวเดียวมันด่าด้วย
ได้ของขวัญจับสองมือค่ะจับปลา
เอาเปลี่ยนเสื้อให้แน่น่ะ
อ๋อนะ
ขวัญกูนะทางมาให้นะ
มันเตี้ยไปมันโดดออกได้จับเข้าแล้ว เราเก็บปลาดุก
มาอยู่เมืองพวก
พูดตะตังล้มตะตังล้มตะตังล้มโอ้ยล้ม
เออแล้วจับปลา
การละคร
ปื้ม เอาหนูหน่อยเอาหนูดีมาเลยเอาหนูดีมาเลยหนูดีไม่กลัวเท่าอ้วนนั่นน่ะ
นั่นแหละใส่ถัง เดี๋ยวน้องหนูดีรอค่ะเดี๋ยวป้ามันจะขึ้นมาให้น้องจับ
หาก่อนมันมีตัวใหญ่อีกตัวอยู่
โอ้ยถ่ายรูปให้แน่นั่น
ไม่เป็นไรค่ะ นั่นแหละจับปลา
ไม่ดูอยู่ดูอยู่
มันใส่มันต้องหาที่มันไม่กระโดดอ่ะปลาช่อนใส่แล้วก็กระโดด
กระสั่งเนี่ย
แล้วสั่ง
กระซัง
โอ๊ย
มีอันเดียว
มีอันเดียว
หาเสือกฟางมาไหน
ยัง
กลางมันยกกลาง
โอ้ยบอกว่า สาโทษน่ะนะไว้ใสสาโท
เนี่ยนั่นเด้ตั้งอยู่ห้องนั่นตัว
ในลาเสือสาโทษในแม็กแก้ว
กระสั่งมาเลย
เทใส่
เรามีเสื้อ
เทใส่นั่นกันเดี๋ยวจะจับไปดุกนี่ต่อ
อันนี้ช่อนนะใส่ช่อน
อะไรใส่ก้อนอ่ะ
ตัวนั้นใส่ช่อนให้นาซูใส่ช่อน
อันนี้ปลา
เอาแล้วนี้ใส่อะไรอ่ะ
ปลาดุก
ใส่ตะกร้าไง
ใส่ตะกร้า
อ่ะปลาดุกอ่ะตะกร้าไป
เอาตะกร้าไป
มีปัญหากันแล้ว
โอ้โหแม่นมาก อันนี้เอาไปใส่ปลาช่อนนี่ใส่ปลาดุก
เปิดลายหนึ่งนะสวิงนะนี่มาสอนตรงนี้นี่
เฮ้ย
ดีนะครับ
เพิ่มมาสวิงไหม
ใ
ครเอาเนี่ยจ้า
ไผเอาเพชรเดเอาไหว้แน่
ขอโค้งมา
ตะคอหักอย่างนี้
มีแต่ปลาดุก
ปื้มก็ไม่เปลี่ยน มันสิบ่ดี ปื้มก็ไม่เปลี่ยนเสื้อเนาะ
เดินยางหอด
ผมไม่เดินแล้วนะผม เอายาวแล้วไป
เดี๋ยวก่อนยางอยู่ค่อยยาง อยู่ในโคน
ปื้มจับจับ
มันต้องให้มันเป็นสีครับ
โอ้บักเค
มอเตอร์ไซค์กับขี่บก
แล้วก็เอาอย่างอีก
ปลาเข็งปลาเข็ง
กับสาโทษนะบอส
พี่
โอ้ยเหนื่อยดอกเว้ย
นี่ไง
เออ
ก็นั่งดิถ้านั่งอะมันจะไม่ค่อยเมื่อย กอวอดเลย
มันโยกเนาะโยกไปโยกมา
มาดู โอ๊ยคอ
เฮ้ย
อุ้ย ดุกเนี่ย
แมนเหนื่อยฮะ
โอ้ยยางยาง
เมียคุณเอาตะคอกมาเลยจะจับปลาช่อนก่อน
นะมันยากยากยาก
ผมจะไกลไม่ได้ผมเดินได้สอง
โอเคโอเคไปเอาคอกมาเลย
จริงๆสมควรจะขึ้นได้แล้วนะ
บอตัวนี้เป็นก้อน กูแตกซุ่มนี่โยนแตกหมดเลยเดี๋ยวนี้
บอแมนตัวนั้นมันอยู่ในนี้
บอนี่ก็แตกละห
แมนบอ
เอาโยนจากไหนมันจะสิแตกไม่แต่ขี้ตม
เออ
เออ ว่ามันแตกมาจากบ้าน
ระหว่างขา ใหญ่มากเลย
เห็นครูแตกก้อนกับพวกนั้นไหน
ไม่ใช่ไปช่อนหรือปื้ม
ไม่รู้ ดุกนิ่งๆ จะสู้จับไปเมื่อกี้
โยนมาเลยตะกะกระตาน่ะ
ทำนี่เด้อ
โยนในหอดคนเด้
มันได้
ฮุบกินต้มมาเหรียญแบบบุ้งไฟนี่ เค้ก
เค้กลงมาไปนั่งก็พันลงน้ำมูอยู่เดี๋ยว
มาลูกสาวพ่อ
คัดออกจากกลุ่มบ่ได้อยู่ทีมได้ตื่นได้นี่ ทีมได้ตื่นบ่ทันมีตัวแทนลงอยู่เด้
ทีมยายตื่นเพิ่นเป็นนักร้องตัวเพิ่นมันเป็นสาวประมง
เรียบร้อย
โอ้ยนายให้บาป
ก็หาย อุ้ยตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย
ป้านั่นก็ส
ไปช่อน
ตายปลาดุกแหน่นแห้งไหม
บ่อลายแห้งบ่ปลาดุก
มันแน่นแล้วมันแน่นอย่างมันตาย
มาเป็นหยังดอก
ต้มมาล่ะ โอ้ต้มโอ้
โอ้ตัวใหญ่แฮะวะ
แซ่น้ำบ่ได้บ่
ใส่ปนไปเลยนะ
ใส่ปนไปเลย
ก็คอใจกับกระสั่งมันก็น่าจะเบิดคือกระสั่ง
ปลาดุกมันขึ้นมา
โอ้ยพี่ขึ้นแล้วนะนั่นบ่
นี่มองนี่เลยแบนหมดเลยเดี๋ยวนี่ว่างมันเหรอ
นั่นเขาไปเบิ้งมันมองไหน
เดี๋ยวเขาจะเบิ่ง
เบิ้ง
สวิงอยู่ไหน
เอาสวิงลงไปให้หมดเลยได้ล่ะนี่เด้สวิง
โอ้ย
สวิงอันนึงจมไปในดินน่ะนะฮักไปเหรอ
นี่เด้
สาวๆไปใส่เบิดเนาะก็จะมันลงอยู่เสี่ยวมันมาหาที่เบิดแม่มันก็ขึ้นเร็ว
ทางเครื่องมันมีสวิง
ที่แม่มันมาเอาเปิดพิธีซื้อ
ก็นั่นตัวสวิงนั่นอยู่หน้ากล่อง เขาไปลงไปเซลฟี่ซื้อบ่
นั่งไปเลยจับรอบตัวเนี่ยเต็มไปหมด อันนี้มันหัวปลาช่อนหรือหัวอะไร
ว่านก็ยังพ่นหมกหลายมือ
คนไปใส่เบิด
ก็ว่ามึงมาย่างกับป้า
ที่แท้เบิดแล้วนี่
ยังเต็มเลยปลาดุก
ลงมาไทยถ้ำได้ซื้อกันนี้เว้ย
ตึงสู้ๆเด้อ
ฮะ สู้ ปวดหมดแล้วนี่
ส่วนแล้วจับป่ะ เคยจับบ่
ฮะ
อยู่บ้าน
ผมชอบจับปลามากตั้งแต่เด็ก
บ่อู้ ไอ้ทิศ
ฮะ
ไปเฟิร์นนั่นยื่นเบาที่ซื้อบ่จับจ้าเถื่อ
จับอะไรจับ
เราต้องรอให้มันขึ้นก่อนแล้วค่อยจับ
เออมันค่อยคือว่าให้มันเป็นลมก่อนไง
ไม่
ตากินไปกินเหล้ากัน
บอกให้มันปวดหัวก่อนหำ
มันปวดหัว
อุ้ย เดี๋ยวจะหำ เฮ้ยสีถามแอมบอก
โอนเลย
โอ้ปลาเค็ง
ปลาคอตะนันจับได้แล้วบ่ตึง
ก็เค็มมีแต่แมงใหญ่
อ๋อคุณนี่ จังจับ
ได้ยังไป
นั่งนี่ดินั่งนี่ดิ ดำหมดแล้ว
ก็มีมั้งเต็ม
ใส่รวมมันเลย
ใส่รวมมาเลย
โอ้โห สู้ไม่สู้ ไม่สู้
มันเต็มของแล้วนี่
ครั้งน้ำบ่ได้บ่ครั้งน้
ป้ากูตายเลย
ำครั้งน้ำบ่ได้บ่นั่ง
ได้ สู้ไม่สู้
ไม่
ใหม่กระท้อน
ดึงแบบไหนล่ะ
กระท้อนโตมาทันแล้วล่ะกระผาดใจนี่ไหมผาดใจงาใหม่เนี่ย
พอท่านแล้วละปืมเอ้ย ปืมต้องคนละนาทีสุดท้ายคนละ
ความหวังยังน้ำโต้ได้เปิด
ไปมันเปลี่ยนกัน
เยอะไหม
ปลาหมอ
สนุกไหม
สนุก
อยู่ข้างหน้าได้บ่ได้อยู่ท้ายรถได้พี่โอ อยู่หลัง